โกธิตะ ท่านพระมหากัปปินะ ท่านพระมหาจุนนะ ท่านพระอนุรุทธะ ท่านพระเรวตะ ท่านพระอานนท์ และพระสาวกผู้เป็นเถระที่มีชื่อเสียงรูปอื่นๆ ก็สมัยนั้น พระเถระทั้งหลายสั่งสอน พร่ำสอนภิกษุใหม่ทั้งหลาย คือ ภิกษุผู้เป็นเถระบางพวกสั่งสอน พร่ำสอนภิกษุ10รูปบ้าง บางพวกสั่งสอน พร่ำสอนภิกษุ20รูปบ้าง บางพวกสั่งสอน พร่ำสอนภิกษุ30รูปบ้าง บางพวกสั่งสอน พร่ำสอนภิกษุ40รูปบ้าง ฝ่ายภิกษุใหม่เหล่านั้น ผู้อันภิกษุผู้เป็นเถระสั่งสอน พร่ำสอนอยู่ ย่อมรู้ชัดธรรมวิเศษอย่างกว้างขวางกว่าที่ตนรู้มาก่อน ก็สมัยนั้น ในวันอุโบสถขึ้น15ค่ำ คืนดวงจันทร์เต็มดวง ในวันปวารณา พระผู้มีพระภาคทรงมีภิกษุสงฆ์แวดล้อม ประทับนั่งณที่กลางแจ้ง ครั้งนั้นแล พระผู้มีพระภาค ทรงตรวจดูภิกษุ ซึ่งนิ่งเงียบอยู่ จึงได้รับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เรายินดีปฏิปทานี้ เรามีใจยินดีปฏิปทานี้ เพราะเหตุนั้น เธอทั้งหลาย ในธรรมวินัยนี้ จงปรารภความเพียร เพื่อถึงธรรมที่ตนยังไม่ถึง เพื่อบรรลุธรรมที่ตนยังไม่บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งที่ตนยังไม่ทำให้แจ้งให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปเถิด เราจะรออยู่ในกรุงสาวัตถีนี้แหละ จนถึงวันครบ4เดือนแห่งฤดูฝน อันเป็นเดือนที่มีดอกโกมุท ภิกษุชาวชนบทได้ฟังข่าวว่า ได้ยินว่าพระผู้มีพระภาคจักทรงรออยู่ในกรุงสาวัตถีนั้น จนถึงวันครบ4เดือนแห่งฤดูฝน อันเป็นเดือนที่มีดอกโกมุท จึงพากันหลั่งไหลมายังกรุงสาวัตถี เพื่อเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาค ฝ่ายภิกษุผู้เป็นเถระเหล่านั้น ก็พากันสั่งสอน พร่ำสอนภิกษุใหม่เพิ่มประมาณมากขึ้น คือ ภิกษุผู้เป็นเถระบางพวกสั่งสอน พร่ำสอนภิกษุ10รูปบ้าง บางพวกสั่งสอน พร่ำสอนภิกษุ20รูปบ้าง บางพวกสั่งสอน พร่ำสอนภิกษุ30รูปบ้าง บางพวกสั่งสอน พร่ำสอนภิกษุ40รูปบ้าง และภิกษุใหม่เหล่านั้น ผู้อันภิกษุผู้เป็นเถระสั่งสอน พร่ำสอนอยู่ ย่อมรู้ชัดธรรมวิเศษอย่างกว้างขวางกว่าที่ตนรู้มาก่อน ก็สมัยนั้นในวันอุโบสถขึ้น15 ค่ำคืนดวงจันทร์เต็มดวงอันเป็นวันครบ4 เดือนแห่งฤดูฝนเป็นเดือนที่มีดอกโกมุท พระผู้มีพระภาคมีภิกษุสงฆ์แวดล้อมประทับนั่งณที่กลางแจ้ง ครั้งนั้นแลพระผู้มีพระภาคทรงตรวจดูภิกษุสงฆ์ซึ่งนิ่งเงียบอยู่จึงได้รับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายบริษัทนี้ ไม่สนทนากัน บริษัทนี้เงียบเสียงสนทนากัน ดำรงอยู่ในสารธรรมอันบริสุทธิ์ ภิกษุสงฆ์บริษัทนี้เป็นเช่นเดียวกันกับบริษัทที่ควรแก่ของที่เขานำมาถวาย ควรแก่ของต้อนรับควรแก่ทักษิณาทานควรแก่การทำอัญชลีเป็นเนื้อนาบุญอันยอดเยี่ยมของโลก ภิกษุนี้เป็นเช่นเดียวกันกับบริษัทที่เขาถวายของน้อยแต่มีผลมาก และถวายของมากก็ยิ่งมีผลมากขึ้น ภิกษุสงฆ์นี้เป็นเช่นเดียวกันกับบริษัทที่ชาวโลกยากจะได้พบเห็น ภิกษุสงฆ์นี้เป็นเช่นเดียวกันกับบริษัทที่แม้คนผู้เอาเสบียงคล้องบ่าควรเดินทางไปเป็นโยชน์เพื่อพบเห็น ภิกษุทั้งหลาย ในภิกษุสงฆ์นี้มีภิกษุผู้เป็นอรหันตขีณาสพอยู่จบพรหมจรรย์แล้ว ทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้วปลงภาระได้แล้วบรรลุประโยชน์ตนโดยลำดับแล้วสิ้นภวะสังโยชน์แล้วหลุดพ้นแล้วเพราะรู้โดยชอบ ในภิกษุสงฆ์นี้ก็มีภิกษุแม้เช่นนั้นอยู่ ในภิกษุสงฆ์นี้มีภิกษุผู้เป็นอนาคามีเพราะสิ้นโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้า จะเกิดเป็นโอปาติกะ จะปรินิพพานในโลกนั้นๆไม่กลับมาจากโลกนั้นอีกเป็นธรรมดาในภิกษุสงฆ์นี้ก็มีภิกษุแม้เช่นนั้นอยู่ ในภิกษุสงฆ์นี้มีภิกษุผู้เป็นสกทาคามีเพราะสิ้นสังโยชน์สามและเพราะทำราคะโทสะโมหะให้เบาบางจะกลับมายังโลกนี้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น แล้วทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ ในภิกษุสงฆ์นี้ก็มีภิกษุแม้เช่นนั้นอยู่ ในภิกษุสงฆ์นี้มีภิกษุผู้เป็นโสดาบันเพราะสิ้นสังโยชน์สามไม่มีทางตกต่ำ มีความแน่นอนที่จะสำเร็จสัมโพธิในวันข้างหน้า ในภิกษุสงฆ์นี้ก็มีภิกษุแม้เช่นนั้นอยู่ ในภิกษุสงฆ์นี้มีภิกษุผู้บำเพ็ญความเพียรในการเจริญสติปัฏฐานสี่อยู่ ในภิกษุสงฆ์นี้ก็มีภิกษุแม้เช่นนั้นอยู่ ในภิกษุสงฆ์นี้มีภิกษุผู้บำเพ็ญความเพียรในการเจริญสัมมัปปธานสี่อยู่ ในภิกษุสงฆ์นี้ก็มีภิกษุแม้เช่นนั้นอยู่ ในภิกษุสงฆ์นี้มีภิกษุผู้บำเพ็ญความเพียรในการเจริญอิทธิบาทสี่อยู่ ในภิกษุสงฆ์นี้ก็มีภิกษุเช่นนั้นอยู่ ในภิกษุสงฆ์นี้มีภิกษุผู้บำเพ็ญความเพียรในการเจริญอินทรีย์ห้าอยู่ เจริญพละห้าอยู่ เจริญโพชฌงค์เจ็ดอยู่ มีภิกษุผู้บำเพ็ญความเพียรในการเจริญมรรคมีองค์แปดอยู่ ในภิกษุสงฆ์นี้ก็มีภิกษุแม้เช่นนั้นอยู่ ในภิกษุสงฆ์นี้มีภิกษุผู้บำเพ็ญความเพียรในการเจริญเมตตาอยู่ ในภิกษุสงฆ์นี้ก็มีภิกษุแม้เช่นนั้นอยู่ มีภิกษุผู้บำเพ็ญความเพียรในการเจริญกรุณาอยู่ มีภิกษุผู้บำเพ็ญความเพียรในการเจริญมุทิตาอยู่ มีภิกษุผู้บำเพ็ญความเพียรในการเจริญอุเบกขาอยู่ มีภิกษุผู้บำเพ็ญความเพียรในการเจริญอสุภสัญญาอยู่ มีภิกษุผู้บำเพ็ญความเพียรในการเจริญอนิจจสัญญาอยู่ ในภิกษุสงฆ์นี้ก็มีภิกษุแม้เช่นนั้นอยู่ ภิกษุทั้งหลาย ในภิกษุสงฆ์นี้มีภิกษุผู้บำเพ็ญความเพียรในการเจริญอานาปานสติอยู่ อานาปานสติที่ภิกษุเจริญแล้วทำให้มากแล้ว ย่อมมีผลมาก มีอานิสงส์มาก อานาปานสติที่ภิกษุเจริญทำให้มากแล้ว ย่อมทำสติปัฏฐานสี่ให้บริบูรณ์ สติปัฏฐานสี่ที่ภิกษุเจริญทำให้มากแล้ว ย่อมทำโพชฌงค์เจ็ดให้บริบูรณ์ โพชฌงค์เจ็ดที่ภิกษุเจริญทำให้มากแล้ว ย่อมทำวิชาและวิมุตติให้บริบูรณ์ การสาธยายพระไตรปิฎก ว่าด้วยเรื่องอานาปานสติสูตร ขอจบลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายเทอญ